ลูกมืออายุเท่าไหร่เนี่ย
12เป็นคนขยัน
โอ้โหพวกคุณลุงชก
นี่
เดินตั้งแต่ท้ายเวทีถึงหัวเวทีเลย
ไม่นอน2 วัน 3 วันนี่ทำบ้านสะอาดเอี่ยมหมดเลยนะ
รอโอ้โหไอ้ห่าลักษณะน่าจะเสพโรงงานเข้าไปด้วย
ใช่ นวดให้กูทั้งคืนน่ะ
เรียกมาคุยหน่อยได้ไหม
เอามา
พี่สวัสดี
หนูคุยกับพี่เขาหน่อยลูก
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
ไอ้หนู ไอ้หนูชื่ออะไรลูก ชื่ออะไร ชื่ออะไรฮะ มาอยู่นี่ โอ้ ไอ้หนูถ่านมันไม่ได้หมดลูก
ไม่ต้องแกะลูก
มาก มึงจะถอดทำไมล่ะ ถามชื่ออะไรลูก กูเริ่มกลัวลูกมึงแล้วเนี่ย
เขาเป็นคนเรียบร้อย
พอเรียบร้อยเหรอ
ใช่
เรียนที่ไหนเรียนสูงปะเนี่ย
ไอ้เขาว่าเรียนในกรมนี่
โอ้โหนี่
ลองถามว่าดูว่าเรียนในกรม
ไอ้หนูเรียนที่ไหนลูก
ครับ เฮ้ยอ๋อผม ไม่ครับเป็นนักกีฬาครับ
เขาเป็นนักกีฬาด้วย
ขี่ม้าขี่ม้าพี่ <laughs> ขี่ม้าเลย
อ๋อขี่ม้าแข่งม้าอะไรเงี้ย
มา
ครับพี่
แล้วพี่ชายเขาทำอาชีพอะไร
นี่เขาส่งไปอยู่กับพี่เขา
อ๋อส่งไปอยู่กับพี่เขา
ได้พี่เขาทำอาชีพตีตะโพน
อ๋อพี่ชายทำอาชีพตีโพนน้องขี่ม้า
ไอ้หนูเนี่ยตะโพนเนี่ยเก่งตามพี่ตีตะโพนมันพี่เนี่ย แล้วก็จบด้วย พี่เขา
ลักษณะไม่ได้นอนแน่คืนนี้
นี่น้องชายคนเล็กตีฉาบนะน้องตีฉาบน้องตีฉาบ แช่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  แล้วก็จบที่
เฮ้ย
ไอ้ดู
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เวรแล้วเล่นเหมือนซะด้วย
มันขับผ่านวัดเฉยๆลูก เขาขับผ่านเขามาตรวจยามวิการเฉยๆ
โอ้โห เดี๋ยว ไอ้หนูไม่มีแล้วลูกขอตรวจสายตรวจเฉยๆเออ
เอา พี่
อะ
เอาพุตตี้ให้ผมแท่งเลยพี่ ให้วอว่าพี่เมื่อกี้วอ ว่าให้วอว่าเมื่อกี้วอป่ะ
ไม่ใช่ไอติมวอลูก
พี่ให้วอป่ะ
ไม่ใช่ ไอติมวอ
ไม่ใช่
ลูก
วอพี่เอาวอป่ะ
มึงไปจำใครมาเนี่ย มาเล่นเหมือนซะด้วย กลับอ่างทองระวังปาดคอพี่ออสมึงอะ แล้วมาใครเนี่ยไอ้โอ้มาใกล้ๆกูดิ
ฮะ
กูกลัวลูกมึงเนี่ย
กูก็กลัว กูกลัวเหมือนกัน
แล้วมาใครอีกไหม
ผัวไง
เอาผัวมาด้วย
ผัวเป็นนักร้อง
โอ้ลักษณะดูแล้วครอบครัวมึงเป็นอย่างนี้หมดไหมเนี่ย เห็นลูกมึงเลยไม่อยากเจอผัวมึงเลย
ผัวดี
ผัวดีเอาไปพาผัวมาด้วย
ผัวดีเป็นนักร้อง คุณพี่ คุณพี่หา
จ๋า
ไม่ได้เรียกมึง
เอาเหรอ
เรียกผัวกู พี่หา หล่อต้อนรับพ่อค่ะลูก
นี่หนู เดี๋ยวผมวิ่งไปให้ไหม
ไม่ต้องลูก
อยากวิ่งไปหาพ่อ
ไอ้หนูอยู่ที่สงบสงบนะลูก ฮะ
ฮะ
ผัวกำลังมาค่ะ
กำลังมา
ครับพี่
อันลูกไปไหนแล้วล่ะไปรับของ
เขาก็คงวิ่งอยู่แถวนี้แหละค่ะปล่อยเขาเถอะ ขอเสียงประมือให้กับนักร้องคนเก่าพี่เป้าคนเดิม
โอ้พี่เป้ามา
สายันสัญญากับท่าน
อะไรอะพี่เป้าอยู่ไหนอะ
อีกรอบค่ะสงสัยจะเยี่ยวอยู่
เหรอ
สายันขายใจใครจะซื้อ พ่อมา โปรดถือรับไว้จะได้ไหมใครมีสตางค์แดงเดียวเอาไป
โอ้ยพี่เป้านี่ว่า
ขอทุ่มใจให้อย่าเลไหล สายันขายใจที่บอบช้ำคนใจดำทำอกหักให้รักพังขอใจของเราเศร้าใจหมดความหวังสิ้นกำลังใจ การขายหัวใจทอดตลาดใครเมาขาดเอาไปขาย ในราคา
ไม่ดังเปลี่ยน
แถมตัวให้ฟรีสายันขายใจใครจะซื้อโปรดเชื่อถือข้างในใจดีดีไม่มีเงินใจต่อใจหรือเอาไปฟรีหัวใจดวงนี้ขายให้อายุ
ตัวนี้พี่เป้าไม่ตัวนั้นไม่ค่อยดังครับ อ๋อนี่สามี
ผัวหนู
สายันขายใจ
เอาไม่ดังแล้วเปลี่ยนนะลูก
โปรด ครับ ใครมีสตางค์แดงเดียวเอาไป ใคร
เปลี่ยนไมค์ก็เปลี่ยน
ขายใจที่บอบช้ำ ใจดำทำอก โอ้
จับ มึงจะขยันเฮียอะไรนักหนา ที่พาย มึงแก่ไส้ใหม่เขาหมดแล้วเนี่ย ไอ้มาด มึงมาแก้คืนให้เขาเลย เร็ว คุณพี่ ลูกยำใหม่หมดเลยค่ะ
อาชาลูกพ่อ
มันเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ
ชื่อน้องอาชา
น้องอาชา อ่า ฮัลโหลก็พอแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณ พี่โนนะครับ
อันนี้ใครเนี่ย
ผัว
เอาผัว แต่งตัวถ้าจำไม่ได้ใช่หัวหน้ากูปะเนี่ย สวัสดีครับพี่เป้า
สวัสดีครับ
ไอ้นั่นเขาดีดเหมือนจังเลยเฮ้ย
ก็ปกตินะคะ
เอานี่ก็ปกติของเขาเหรอ
ดีมาก
ค่ะ ถ้าวันไหนเขานอนอ่ะวันนั้นอ่ะไม่ปกติค่ะ
มี
นี่ก็ปกติ
โอ้โหกามเก่งไปหมดเลยลูกเอ้ย อันในเมื่อพี่เป้ามาแล้วก็ทักทายแฟนคลับนะครับ
ภาคภูมิใจในตัวลูกจริงๆเลย ไปที่ไหนก็มีแต่คนชมว่าขยัน ลูกผมเป็นคนมีน้ำใจครับ ไม่ต้องใช้เดี๋ยวเอาไปทำเอง
โล
ดีมากลูกอาชา
ทักทายแฟนคลับหน่อยพี่เป้า
ได้เลยครับ สูงหน่อย
ใจเย็น
มาด มาดไม่เอาไม่เอาไม่เอามาดมาด
อาชาลูกอาชา
มาด เอา โอ้ยบ้า
ไอ้เต๋าพัดลมพ่อกู มึงไปยุ่งอะไรเขาเลยนะ
นั่งสบายเกินไปแล้ว
มึงมีเรื่องอะไรนาดไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
เขาจะร้องว่าอาหุบอาหุบอยู่เนี่ย
เออ
ทีเดียวก็พอแล้ว
ทีเดียวพอ ทีเดียวซะจริงๆด้วย
ใจเย็นลูก
ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นสายันสัญญา ขอกล่าวคำว่า สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ
แม่
ก็ เดี๋ยวสายันรีบร้องรีบเลิกเลยจะดีกว่า ดีไหมจะได้ไม่ช้าเพราะว่า
ทำไม
หลวงพ่อออกบิณฑบาตแล้ว
แกละสังขารแล้ว
ด้านหน้าหน่อยพี่เป้า แม่ด้านหน้าไม่เห็น ฟันแตกหมดแล้วมั้งกาบมึงอะ กัดขนาดนั้น
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับของ พี่เป้าสายันสัญญา ที่ติดตามมาให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่นกันเลยทีเดียวเชียว วันนี้ก็มีแฟนคลับติดตามกันมา
ครับผม
มากมายเลยขอเพลงมาหลายเพลงเลย เดี๋ยว สายันก็เพิ่งขึ้นเวทีตอนเที่ยงคืนกว่านี่เอง
ค่ะ
ขอมาหลายเพลงเลย พี่ๆทางด้านนู้นขอเพลงเฉือนใจ
โอ้ยเฉือนใจ
เดี๋ยวสายันจะร้องให้ฟัง
ได้ค่ะ
พี่ๆทางด้านนู้นขอเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนาง
อืม
เดี๋ยวสายันจะจัดให้
จัดไปค่ะ
พี่ๆทางด้านหลังขอเพลงรักน้องพร
รักน้องพร
เดี๋ยวสายันก็จะจัดให้
จัดค่ะ
พี่ๆแต่ด้านนู้นเมื่อสักครู่มาไม่ทันขอเพลงสายันขายใจอีกครั้งอีกรอบหนึ่ง
สายัน สายันขายใจ
เดี๋ยวร้องให้
จัดให้
พี่ๆทางด้านนี้อยากฟังเพลงโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวสายันร้องให้ครบจบทีเดียวเลย
ค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจัดไปเลยครับ6เพลงรวดในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า เฉือนขลุ่ยสายันให้น้องพรดูดโอ๊ยโอ๊ย้
เฮ ย อุ้ยในฉายพร
อ่า
ไม่ได้ค่ะคุณพี่เอาทีละเพลงพอ
ทีละเพลง
พ่อลูก พ่ออาชาลูก อย่ามองพ่ออย่างนี้สิลูก ก็วันนี้ ดีใจมาก
ดีใจ
ได้มาร่วมงานแต่งของพ่อปู่มินทรา
แม่
อ่า ไม่ใช่
ราชโอรสมังตรา
อ๋อองค์นี้เหรอ
องค์นี้
อ๋อองค์นี้องค์ราชบุตร
มังตรา
มังตรา
ครับผม
ตา
มัง มัง ตรา
กูเริ่มกลัวพวกเดียวกันเองจริงๆนะเนี่ย
ไม่ดีลูก
มีอะไรก็แบ่งให้พี่เขากินบ้างดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีอะไรก็แบ่งให้พี่แบ่งเข้าไป
ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว จัดไปเลยครับก่อนจะฟังผลงานเพลงแรก เราไปฟังเพลงสุดท้ายกันเลยนะ
แหม ทำไมไม่ร้องเพลงแรกก่อนล่ะคะ
ตายไปนานลืมเนื้อ
เดี๋ยวค่อยทวนใหม่ค่ะ
เพลงนี้เลยละกันเป็นเพลงที่สร้างชื่อสร้างเสียงสร้างหนี้สร้างสินให้กับสายันฮะ
อ่า
เอาแค่สร้างชื่อเสียงพอค่ะ
อ่า รับรางวัลรับรางวัลสามคนสามคนอาชาอาชาไปด้วย
อาชาลูก
อาจารย์ด้วย
อาชา เดินไปดีๆลูก ขึ้นมาลูก
เนี่ย แล้วก็จบที่ว่า อ้าวไม่เล่นละ
แล้วผมต้องเล่นอะไร